วันนี้พวกเราพร้อมกันเต็มที่ 100% ทุกคนก็มีร่างกายสมบูรณ์ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรก็แน่นอนว่าวันนี้ ตัวผมเองก็ จะทำให้เต็มที่
ครับสำหรับเกมวันนี้นะครับกับเมืองทองยูไนเต็ดก็ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็จะทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็ จะเป็นอีกแมตช์หนึ่งที่ รักษาสถิติที่ ไม่แพ้เมืองทองครับ
ไปเยือนเมืองทองครับ เป็นเกมที่ 2ของไทยลีกปีนี้ครับก็ ทีมเราก็มีความพร้อมครับแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดครับจะ พยายามเอาแต้มออกมาครับ แมตช์แรกของ AFC Champions League ครับวันที่ 24 นี้ครับ ก็ การเล่นถ้วยเอเชียก็พร้อมครับเพราะว่า นักเตะแต่ละคนนี้ก็ตั้งใจมุ่งมั่นเต็มที่ครับแล้วก็พยายามจะ ผ่านรอบแบ่งกลุ่ม AFC ให้ได้
แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่เราจะเอา3แต้มกลับบ้านเราเราจะเป็นแชมป์ปีนี้อีก
บุรีรัมย์
ไปไปไปเพื่อชนะไป เฮ้ยต้องมีความมั่นใจ
Play with your confidence.
เฮ้ย 45 นาทีกลับไปเอาไม้ได้กลับไปเอาไม้ได้เราต้องชนะกลับไปบ้าน เรา
We must win. We must win.
โอเคไหมพวกมึงยิงได้ กูเชื่อพวกมึงจะชนะ เฮ้ย
Believe we can score and we can beat them.
มีความเชื่อมีความศรัทธากล้าเล่น
Have faith.
เราจะกลับมาในครึ่งหลังเราจะชนะกลับไปบ้านเราเฮ้ย
We will win second half.
เฮ้ยกลับมาได้เลยไปไปไป
ตำนานเมืองปราสาทหิน ดินแดนอีสานใต้ ให้โลกได้จารึกไว้ เมืองแห่งกีฬา คุณพลสร้างรา โอ้ เป็นพลังยิ่งใหญ่ ปราสาทสายฟ้า สร้างชื่อ ลือไกล ในเอเชีย บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ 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 กำลังใจกู12ส่งแรงศรัทธา นักรบประสาทสายฟ้า ฝ่าฟันสู่ชัย ลุย ลุย บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่ บุรีรัมย์
We now ready to play. My team now is in a good shape and good motivation. This competition, everybody wants to play, and I think we play the last game, very tough game, but 2 days to recover. It's okay. I hope my team starts to win because this is the difficult competition and we need to play very well in the home.
ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย แชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย แชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย
เฮ้ยสมาธิมากๆพรุ่งนี้3แต้ม โอกาสสำคัญในการผ่านรอบแบ่งกลุ่มเลย
So if you get 3 points tomorrow, it's a good chance to go to the next round.
เล่นด้วยความมั่นใจ
Play with your confidence.
และจำให้ได้ว่าลงไปในสนามเนี่ย 11 คนเท่ากัน
And tomorrow will be 11 v 11.
แล้วก็มีมือมีตีนเหมือนกัน
And have hand and feet.
อยู่ที่ ใจใครจะเอามากกว่าใคร
Down to your willing, who has more willing.
ก็ พักผ่อนได้ ครบ
หมดแถวตรงหมดแถว
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย
See you tomorrow in iMobile. We need you. Good night.
สำหรับคืนนี้ก็ฝันดีนะครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ
ครับ คืนนี้ฝันดีนะครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ที่สนามครับ
กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือบุรีรัมย์บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์คว้าแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชียโอเล่ กูคือแชมป์ซอกกลาวโอเล่ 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 กูคือแชมป์ซอกกลาว บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์คว้าแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชียโอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือบุรีรัมย์ กูจะไม่ถอยไม่เหนื่อยกูจะคอยเคียงข้าง กูจะร่วมสร้างตำนานยิ่งใหญ่ในเอเชีย บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์คว้าแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชียโอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือแชมป์ซอกกลาวโอเล่ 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 กูคือแชมป์ซอกกลา กูคือแชมป์สอดเปล่าโอเล่ กูคือแชมป์สอดเปล่าโอเล่ กูคือแชมป์
เราจะเล่นเพื่อ100% pressing ตลอดจบด้วยการทำประตู วันนี้ต้อง3 แต้มอย่างเดียว
มาเชน่าหลังให้ประตูพลิกยิงแล้วสุดท้ายเป็นประกิตเรียบร้อยเลยครับ1-0 17 นาทีครับบุรีรัมย์ขึ้นนำแล้วครับประกิตดีทองโอ้โหจังหวะสวยงาม มาเชน่าสายลูกนี้เรียบร้อยครับ2-0โอ้โห8 นาทีครับเข้านาที19
ไม่ล้ำหน้าโวยปลายไม่ล้ำหน้าโดยตัวเปิดมาโอ้โหสกัดเข้าประตูตัวเองโอ้โห จบเกมเป็นว่าเอาครับบุรีรัมย์เราทำได้ครับโดยเก็บ3แต้มแรกชัยชนะแรกใน AFC แชมเปี้ยนลีกได้
กูจะไม่ถอยไม่เหนื่อยกูจะคอยเคียงข้าง กูจะร่วมสร้างตำนานยิ่งใหญ่ในเอเชีย บุรีรัมย์ กูไม่ท้อไม่หวั่น บุรีรัมย์บุกไปให้ถึงเส้นชัย บุรีรัมย์คว้าแชมป์ทุกถ้วยทุกใบ บุรีรัมย์ ยิ่งใหญ่ในเอเชียโอเล่ กูคือบุรีรัมย์โอเล่ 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 กูคือบุรีรัมย์